สวัสดีครับพบกับผมนะครับตันกับตา ชาแนลนะครับผมวันนี้เหมือนเดิมนะครับกินซอยจุคือเก่านะครับมื้อนี้เดี๋ยวอันนี้เอามารวนก่อน เอามารวนก่อนนะครับผมอันนี้เป็นการรวนอีสานนะครับรวนน้ำปลา เขาสิบ่ใส่น้ำ ใส่ตะเนียกับน้ำปลาน้ำปลานิดเดียวครับมันจะเค็มนะ แต่ถ้าว่าเราไม่ใส่อะไรเลยมันจะไม่มีรสชาติครับ แต่เราใส่นี่นี่คือแซ่บหลาย บนบนสามสารกับไม่ได้กินอ่ะหมอนี่ เพราะว่าผมกินคนเดียวแล้ว รับข้าวให้ อันนี้ก็ ปกติการกินเนื้อเนี่ยเขาจะ เขาจะไม่ ไม่ทำให้มันสุกแบบว่า สุกคักสุกแน่นะ ให้มันสุกนิดเดียว เหมือนแบบมีเดียมแรนะครับ อันนี้
ตามไม่อยู่นี่ครับ
มื้อนี้ก็ได้ มากับขาลายครับ ขาลาย ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง
เอาหน่อยเลย
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ว่าท่านบอกพ่อให้ก่อนหมดละ
โอเค ชัวร์ ก็จะประมาณนี้ มามาเลยครับพี่น้องอันนี้ก็คือผักซี่ ผักซี่กับอีตูบานเท่านี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นขาลายนะครับเราจะทำอีกเมนูหนึ่งแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับต้มน้ำเดือดเดือดเดือดที่สุดในโลกแล้วก็เฮากะสิ เอามาสะดุ้งมันซื่อๆ แต่ว่าเฮ็ดบ่หลาย อืมขาลายอะไร อืม อืม ทำเก็บ เพราะมันมีตับ ปั้นใจนี่เลย อืม เจ้าอย่างเสี่ยวครับ อืมหวานเจี๊ยบ ขาดอะไรนะครับผัก ชามขาดเด็ดขาดคือผัก เพราะว่า กินซอยจุเนี่ยสำหรับ แก้วเนี่ยมันจะมีความขม มันจะมีความขมแห้ง แต่ว่าเขากินกับผักเนี่ย มันจะ รสนัวออกเลย
พี่ตาทำอะไรอ่ะ ตาทำอะไร
มามามาได้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวว่าใส่ข้าวคั่วหมดแล้วเหรอ
ที่จริงผักได้มาหน่อยอยู่ครับมื้อนี้
นี่ไง
ปกติผักต้องเยอะผักต้องถึง
นี่ ต้นมะกรูดใบมะกรูด
นี่อะไรอ่ะ
มันได้แซ่บครับ
ใบมะกรูดนี่ใบมะนาว
อืม
มะกรูดแม่เองเหรอ
อืม
แล้วแล้ว
อืม
ทำนี่แล้วกันแล้ว
หวานเจี๊ยบ
เนี่ยใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลมันจะขึ้นไหม ใส่ขึ้นอยู่
แก้วนี่สิเป็น แก้วพิเศษนะครับ ถ้าอยากหูกับ inbox มาถามได้ครับ สีบอกคือครับ พี่น้องเขาเห็ดเด้ มันมีสูตรน้ำปลาใส่คนละอันกัน
เดี๋ยวไปจัดการเอง
โอเคครับพี่น้อง
ป้า
เดี๋ยวคอยเจอกันคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้กะโอเค
ตานตีมือน้องเลย
ขอบคุณครับ
น้องดื้อตีเลย